เป็นไงเดี๋ยวนี้ลุงหลบตะขอเป็น
โอ้ย อะไรอ่ะ
โดน
ไอตอนไอตอนอยากได้หลังไหนไอตอนอยากได้หลังไหน
ไม่ชอบหรอ
ไม่ยอมไม่ยอม
ไอตอน
หลังเนี้ย
หลังนี้เหรอ ไปพี่บวกอะไรอ่ะ
ของผมมาอัปเกรดลุงมาอัปเกรด
ใช่เหรอทำไมมันเท่ยังอ่ะ
มันไม่เท่หรอกมันตีช้า
ไม้อัพเก็บมันแท็บไม่ได้นะลุง
มันตีช้าเหรอ
เออ ผมยังไม่อยากอัปเกรดเลย
พี่ขอขอขอยาปั๊บหน่อยดิพี่ เลขเจ็ดสิบ
ลุงใช้ไม่ได้ลุงยังไม่เข้าแก๊ง
อ๋อเหรอ
ใช่ป่าวว่าใช่ป่าวว่าเลน
ไอ้เหี้ยนี่โอชาเหรอ
ใช่ลุง เอ้าทำไมลุงเงียบอ่ะ ลุง ลุงครับ ฮัลโหลผมคุยกับใครอ่ะ ลุงครับลุง
ไม่แกเงียบอ่ะ
ลุงครับ
ทำไมหน้ามึงเคี้ยจังวะยี่มึงไว้ด่วนเคี้ยอะไรเนี่ยไอ้สัตว์
ผมเป็นซานต้า
แล้วมึงเอา แล้วมึงเอาเอเคเหี้ยอะไรแปะบนหัว
โอชาโอชา
ผมอยู่ในคุกน้องๆเขาสั่งให้ฉายาโออาก้า
เยเดอร์โออา
ไอ้เหี้ยชาเออมึงหัวบักอะใส่รองเท้าหน่อย
ว่ามันโลดครับลุง
ก็มันเคยมันเคยลง Windows ใหม่แล้วมันถามบอกว่าพี่เปาถ้าผมลง Windows ใหม่ผมจะหายหัวบักไหมอะ ปัญญาอ่อนไอ้สัตว์
มันบอกว่าเข้าประเทศมามันบอกเกลียดแต่งหน้ามันเลยใช้หน้านี้ตลอด
โอชาโอชาขอดูหน้ามึงหน่อยดิ
พี่เปาเลขอะไรพี่
เออหน้าตบเหมือนโอซีเลยว่ะเพื่อน
สองแปดเจ็ดครับสองแปดเจ็ดเอาอะไรมา
ไม่เอาเถอะด่าเลย
โอ้ยน้อง
หน้ามึงเหี้ยจริงแต่มึงทำไปตรงนี้มา
เอาไปก่อนก็ได้พี่ไม่ได้ลำบากอะไร
เออ
เออไปดูบ้านเฮ้ยไปพี่เปาพี่เปาไปไปดูบ้านไปดูบ้าน
พี่
ไปดูบ้านไหนจะเลือกทำเลไหนจะเลือกทำเลไหนกันนะ
มีอยู่สิบเอ็มพี่มีอยู่ครับ
ถ้าลำบากบอกพี่
ไปดูบ้านปะ
ไปไปพาลุงแม็กไปดู
ฮัลโหลพี่ผมเอารถจิ๊บมาอยู่นะ
เนี่ยไปรถจิ๊บก็ได้เนี่ย
เออไปดิป่ะไปดิป่ะ
อ้าว
ซื้อให้หน่อยดิพี่เป้า
มีข้าวขายไหมครับ
ปั้นหิมะอยู่พี่เฮ้ยลุงได้ไหมเหรอลุง
สองสองเจ็ด
กูได้ยินเสียงพุงพุยโรโบตัม
ใครสนใจ
โอ้ยเฮียกูเก็บตังค์ก่อน
ขอยาพี่ พี่ตาขอก่อน
เลขเลขเลข
เฮ้ยบอกกัน
พี่ตอนมีแฟนอีกแล้วเหรอ
ไอ้บอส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 ไปดูบ้านไอ้บอสไอ้บอสไปดูบ้านกันไปเร็วไปดูบ้านไปดูบ้าน
ไอ้ตอนนี้
พี่ตา
ไม่มีเลยว่ะหมดแล้วว่ะ
ขอกองนึงขอกอง
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
โอชาขอขอเข้ากองนึงโอชา
ไม่มีหรอกไม่มีหรอก
คันนี้คันนี้ไอ้บอสคันนี้คันนี้คันนี้
ไปด้วยลุงไปด้วยไปด้วย
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
ก็บินบาท
เจ๊ได้ข้าวแล้วพี่ใส่ให้แล้ว
มันดังได้ของคนอ่ะ มันตึมเร็ว
ตั้ม พี่ตั้มพี่ตั้มพี่ตั้ม
อะไรพี่
มึงเอาไปก่อน
ผมมีผมมี
ไม่โอโอชามึงไปทำอะไรมาหน้าตาอัปลักษณ์ขนาด
ครับพี่
อะไรกูเป็นซานต้าพี่บอลเป็นไร
อัปลักษณ์มากอ่ะ
แล้วมึงให้ดีเพนเลดี้
เออเดี๋ยวพี่เปาไก่ต่อไปด้วยดิ
เดี๋ยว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 พาพี่ตั้มไปด้วย
ไปกันหมดเลย
ไปตรงนะเดี๋ยวผมเอาพี่เปาไปให้ลุง
เอ้ย
เออมึงเอาพี่เปามา
แล้วแทงกูขึ้นหลังได้
เดี๋ยวมาพี่
โดดเลย
ไอ้บอยปัญญาอ่อนป้ายสัตว์ไอ้เหี้ยไม้ก็แพ้กูไอ้เหี้ย
แพ้อะไรหรอแพ้อะไรหรอ ได้เด็ ได้เด็ ไม่มียาด้วยมา
กูบอกเลยนะซ้ำเล่นะ ซ้ำร้อยนะบอก
พี่บอลโชว์ไป
เป็นไงเดี๋ยวนี้ลุงหลบตะขอเป็น
โอ้ย อะไรอ่ะโดน
เหี้ย
พี่เปาได้ไงอ่ะ
เดี๋ยวผมตามไปเดี๋ยวผมตามไป
โคตรน่าเบื่อ
ขับตามขอบคุณ
ไม่ลงศพเจอไม่ลงสีดิ
ไอตอสดูงานยุ่งนะ
เบื่อ
ทรงงานหนักนะไอตอสอ่ะ
น่าเบื่อ
พี่เปาพี่เปาตามตามที่ตามที่คุยนะพี่ตามที่คุยนะพี่
อะไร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 
ก็ตามที่คุยแหละก็เนี่ยยอมแพ้หน้ากล้องกันหนึ่ง
ไม่มีหรอกไม่มีหรอกแพ้คือแพ้จริงไอ้สัตว์
เฮ้ยใครยิงนะผมจะขึ้นรถ
ไอ้ตอสจะไปไหนไม่ไปดูบ้านหรอน้อง
พี่บอลแทงผมไปด้วยพี่แทงผมไปด้วย
ตอสไปดูบ้านหรอ
เออวันนี้ได้ไปไหมนี่กูดูทรงแล้ว
มาแล้วไปแล้วมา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 
อ๋อโอเคโอเคโอเค
ไปดูบ้านไหนพี่
ดูบ้านหนองอีแรง
กูขึ้นไปละ
ไปไปไป
ไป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 
ไปไป
บ้านอยู่ไหนวะ
บ้านมีอยู่ตรงบ้านแถวบ้านในประเทศแฟมอะตรงนั้น
มีสคาสิโน แฟมแล้วก็ดีจีแล้วก็
โอ้โอชาพี่อยากกินพี่อยากกินคาสดึงอ่ะโอชาพี่อยากกินคาสดึงอ่ะ
แล้วพี่ชอบกินเนื้อปะ
ลุงลุงเคยกินคาสดึงไหมลุง ลุงเคยกินคาสดึงเปล่าคาสดึงไงคาสดึงอ่ะ
พี่
คาสดึงอ่ะ
คือที่อะไร
คาสดึงคาสดึง
อ่าแสดงว่าไม่เคยกิน
อารันภูทาเร่
ฮัลโหลครับไอ้เมื่อนี้อยู่กับนายอันรันพุทธานแล้วครับ
พี่เปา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 น่าจะไปเป็นสปอนเซอร์ไดอ่านบ้างนะพี่นะผมว่า
มึงให้กูทำดีๆเถอะไอ้เหี้ย
ให้ใครเขาใส่เสื้อไอแฮปอ่ะเฮ้ยพี่มาแรงนะตอนนี้
แต่ล่าสุดเขาใส่เสื้อวันว่างๆนะพี่
เออพี่ไปให้เขาใส่เสื้อไอแฮปอ่ะพี่
ทำให้มันดีๆเถอะไอ้สัตว์
เอาไหนอ่ะ ไหนวะไอ้
ตรงไป
แค่นี้คนก็ใส่เสื้อไอแฮปตั้งแต่ ตั้งแต่แต่ TikTok กูก็ดังแล้วไอ้สัตว์พอแล้วไอ้เหี้ย
เนี่ยนะ
เออตรงไป
เฮ้ยกูรู้จริงไหมเนี่ย
อยู่ทางขวาอยู่ทางขวามึงขึ้นเส้นขวาไป
ผมก็ใส่ผมก็ใส่ครับเสื้อครับผมก็ใส่ครับ ใส่ทุกวัน
บ้านที่แฟมอ่ะในประเทศแฟมอ่ะ
แต่ประเทศเฟมันอยู่ด้านหลังอ่ะ
ด้านบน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 
โอ้นี่ไงโอ้
มาเข้าไปข้างในได้ปะ
ทำเลโคตรดีเข้าได้พี่ทำเลทำเลดีจัดแล้วบ้าน
ลามไปลามไปลาม
พี่จำไม่ได้หรอตอนตอนเราอยู่แฟมมันดีไม่ดีน่ะทำเลน่ะ
มันดีตำรวจมาทุกทุกวินาที
เออนั่นแหละดีดีมึงไหมล่ะ
เออสวยนะ
มาดูเลยครับโครงการบ้าน
มามามา
อันนี้หลังหลังนี้ใครจะเอาอ่ะ
ไม่รู้
มันต้องชิงครับมันต้องชิงแล้วครับ
ไม่มันก็ต้องชิงหมายถึงใครจองทำเล
หลัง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 นี้ผมว่าน่าจะเป็นไดมอนด์เฮดครับเอ็นดีไม่น่ามีปัญญาครับลุง
กูจะตาย
เอาไปเลยฮะหลังนี้เอาไปเลยฮะ
ที่บ้าน
เลียงจัดเลียง
มาน้องรอมากี่รอบมันก็เหมือนเดิมสิบรอบมันก็เหมือนสิบรอบ
ฮัลโหลใคร
ไม่หรอก มีโต๊ะครับด้วยดูดิเห็นไหมมีชั้นบนอีกด้วยนะ มีชั้นบนอีกด้วย
โอ้โหกูนึกว่าคฤหาสน์คฤหาสน์
แม่งบ้านโคตรใหญ่อะไอ้เหี้ยใหญ่เกินไปว่ะ
จริงบ้านใหญ่จริง
ฮัลโหลครับ
ใหญ่เกินไปว่ะ
กดล็อกกันไม่หวั่นไม่ไหวอะไรเงี้ย
กูทรงนี้ตำรวจยิงยิงชิวยิงสบายเลน
ไม่กูอยากรู้ว่า
สไนด้วยดิ
ไอไอไอรามไอรามตำรวจถ้าตำรวจวาง serial point หน้าบ้านเป็นไงวะออกไง
บ้านดูไว้
ก็หวานเจี๊ยบไงตำรวจวางก็หวานเจี๊ยบไง
ใหญ่ใช่ไหม
เปียวไม่ลง
เปียว
เดี๋ยวจัดใหญ่โต
พื้นที่ดีนะพื้นที่ดีเลยนะ
คือได้ยินเฟซไหมลุงสไนสไน
ไปนี่ไงพวกเวทเล่นอยู่นี่ไงพวกเวทเล่นอยู่
นี่เนี่ยผมชวนไอ้ตั้มไปด้วยเนี่ยผมจะสไนลงกันเลยเล่นไหมล่ะ
เล่นเล่นเล่น
เกมที่ดี
ไม่เดี๋ยวก็เดี๋ยวดูดูบ้านเสร็จยังไงไปเลยกันไปไปไปเลยไปล่ะ
แล้วตอนนี้เกมอะไรดีที่สุดครับลุงลุง
ฮะ
เกมอะไรดีที่สุดตอนนี้
พับ จีโมบาย
ไม่ใช่ครับฟอร์ซีอินเฟสซีครับ คือลุงจะตอบว่าฟีฟ่าเกมที่รักลุงที่สุด
โอ้ใช่เดี๋ยวกูซื้อบ้านให้อยู่เด้อซื้อก๋วยเตี๋ยวให้อยู่
ทำทำไมอ่ะพี่อยู่กับเพื่อนดีแล้ว
โอเคน้อง
ไอตอนไอตอนอยากได้หลังไหนไอตอนอยากได้หลังไหน
ไม่ชอบหรอ
ไม่ยอมไม่ยอม
ผมคิดว่าหลังเนี้ย
หลังนี้หรอ
เขาเอาหลังนี้เหรอครับพี่พี่ตอส
เอาหลังนี้จริงเด็
เพราะว่าหลังนี้หลังนี้พี่ตอสจะเอาเลย
ขอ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 ไปดูหนังหลัง
สู้ไม่ได้
หลังในเมืองอีกดิมีปะ
หลังดีจีอ่ะหลังดีจีอ่ะ
หลังในเมืองไม่มีครับ
ไม่หลังใน
ว่าเอาดีจีก่อนถ้าไม่ได้ดีจีก็มาหลัง
ก็ขับตามไปตอนไปอ่ะ
ขับตามไปตามไป
ดีจีดีจีบ้านดีจีเก่าอ่ะลุงเขาเขาหนองอีแรงอ่ะ
ดีนะ
จะเขาไหนเนาะ
ไอ้เหี้ยบอลเนี่ยเป็นคนที่พูดไปเรื่อยแล้วแบบคุย ไอ ซี โอ ซี แยกแยะเหมือนพวกแยกแยะไม่ได้อ่ะ
พี่ถือว่าผมขอพี่
ว่าไงนะผมแยกแยะได้ครับเดี๋ยวนั้นแหละ
มึงชอบส่งอะไรมาก็ไม่รู้
ไอ้เหี้ยบอลนี่ตัวบิดเลยนะพี่มันแพ้ฟีฟ่าผมตลอดแม่งไม่เคยจ่ายตังค์ผมเลยบอลอ่ะ
โอ้มันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วลุง
คนรังสิตครับพี่
เป็นอย่างนี้อยู่แล้วบอลอ่ะ
คนรังสิตเขาบิด
รังสิตมันมีอยู่ในนครนายกได้หรอ
คนมัน
แล้วแม่งประเด็นเลยนะพี่ชวนผมมาเล่นผมเติมไปเป็นแสนแม่งเลิกเล่นพี่แม่งขายดี
เป็นคนบ้าลุงไปเอาอะไรกับมัน
ผมผมกำลังจะมากลับไปหาลุงเนี่ยครับ
ลุงไม่รู้หรอกมันคนไม่ปกติอ่ะผมอยู่กับมันมาตั้งเท่าไหร่อ่ะ
ตั้งแต่นะพี่
พี่บอลเขาบอกว่าพี่เอออ่ะ
ตั้งแต่ผมขายคอมแล้วมันซื้อการ์ดจอผมไปแล้วมันทำพังเองแล้วมันโกหกผมเล่าว่าว่าการ์ดจอพังอ่ะแล้วผมก็ส่งอันใหม่ให้มันอ่ะมันเหี้ยขนาดไหนอะลุง
รออะไรผม
ไอ้เหี้ยเนี่ยไอ้สี่พันไอ้พันแก้วเนี่ยเดี๋ยวบอยพันแก้ว
จัดนะเหี้ยบอล
เท่าไหร่แล้ว
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยการ์ดจอทำพังเองบอกแล้วว่ามาโทรมาหากูบอกว่าการ์ดจอพังครับพี่กูเลยส่งให้ใหม่
พี่น่าเสียเลยป่ะ
เขาส่งเขา
พี่น่าเสียเลยป่ะตอนบอกว่าการจอพี่พังกันน่าเสียเลยป่ะ
เขาไม่รู้เขาไม่รู้แต่เขาไม่รู้ความจริงไงเขาไม่รู้ความจริง
ไม่ก็คือมาทำพังเองไงแล้วผมอ่ะก็รับผิดชอบไงตอนนั้นผมแค่ขายเองอยู่ไอ้ลุงก็การ์ดจอมือสอง
อ๋อนานแล้วใช่ไหมพี่นานแล้ว
มันมันเป็นลูกค้าผมนานแล้ว
จริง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 ครับไอแฮปตั้งแต่เกิด
มันมันแบบตั้งแต่ผมขายเองอ่ะแล้วมันมันการ์ดจอรุ่นแบบตัวพันกว่าบาทอะลุงแล้วมันบิดผมอ่ะมันบอกว่ามันหลอกบอกว่าการ์ดจอพังอ่ะจริงมันไม่พัง
โอ้อย่างเหี้ยเลยสัตว์ไอ้บอลเหี้ยตอนนั้นพี่เปาเขาเขากำลังเกิดเลยนะไอ้สัตว์ตอนนั้นอ่ะ
เอาอีกแล้วลุงลุงรู้ไหมทำไมผมถึงซื้อไอแฮปในตอนนั้น
ทำไมทำไม
เพราะว่าเขาหลอกง่าย
อ๋อเออเออก็จริงนะไม่มันมันมีมันมันมีน้อยด้วยที่ที่เจ้าของ
เอาเยอะจ้า
เจ้าของจะมาเนี่ย
ใช่ใช่ครับลุง
เจ้าของจะมาลงมือเองอ่ะ
ผมโทรไปติดพี่เปาตลอดเลยคือเวลาโทรไปเบอร์ไอแอปอะติดพี่เปาตลอดพี่เปารับตลอด
เอามึงกูเคยคุยกับมึงด้วยเหรอ
คุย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 ผมโทรไปปรึกษาแบบผมลง driver การ์ดจอไม่เป็นพี่ก็ต้องสอนผมลงอะตอนนั้นอะ
ตอนนั้นเรายังไม่รู้จักกันใช่ไหมคือเรารู้จักกันใน
ยังไม่รู้จักยังไม่รู้จัก
ใช่เหรอไอ้บอล
ตอนนั้นผมยังไม่ทำช่องเลยผมเป็นเด็กกระโปรงอยู่เลยก็คอมจากไอแฮปทำให้ผมมาทำช่องไง
ว้าย
จริงจริง
เฮียมึงโทรคุยกับกูเลยเหรอ
ไอ้เฮียพี่
แต่แต่แต่ก่อนแต่ก่อนชื่อเพจพี่เปาจะยาวๆ I have C P U คอดูโอสักอย่าง
ยาวถูก
แสดงว่าพี่เนี่ยเป็นคนสร้างอาบมนุษย์นะเนี่ยพี่
หลังใกล้ๆก่อนไหม
เอาเดี๋ยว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 
ได้ได้ได้
ไอ้เฮียพี่นี่สร้างอาบมนุษย์ขึ้นมานะพี่เปา
ใช่ลุงใช่ใช่ พวกเรา
ผมรักพี่เปาจัดอ่ะ
ตัวปัญหาวงไฟจัดอ่ะวงไฟโอซีอ่ะ
ผมซื้อเขาอันแรกเป็นห้าศูนย์ Ti อ่ะลงห้าศูนย์ผมเจ็ดห้าศูนย์เก้าหกศูนย์ขยายมาเรื่อยๆอ่ะ
มันเป็นเป็นกรรมอ่ะ ก็ลุงคิดดูซื้อแต่หกห้าศูนย์อ่ะจนซื้อ
ไม่ขยายใบยังไงอ่ะพี่
หลังนี้ลุงมองว่าไง
ทิ้งไปเลยทิ้งไปเลยหลังนี้ทิ้งไปเลย
หลังหลังหลังนี้โง่ครับ
โง่โง่โง่ทิ้งไปเลยทิ้งไปเลยทิ้งไปเลย
โง่จัดเนี่ยจะเล่นยังไงอ่ะออกทะเลออก
ไม่แล้วประเด็นประเด็นถ้าตำรวจวางซื้อไว้หน้าบ้านแล้วออกไงอ่ะ
ก็ออกไม่ได้ไง
ก็ออกไม่ได้ไง
เออตำรวจวางซื้อมาได้ป่าวะ
ไม่ถ้าถ้าถ้าพวกมึงแบบว่าใช้เรืออุ้มได้หลังได้ดีสุด
โอ้ยังยังไม่ได้นะ
ประเด็น ทางเข้ามาทางเดียวมันออกไม่ได้ด้วย
ใช่ใช่
มันออกหลังไม่ได้ลงบ้านที่เนี่ย
แต่กูมองว่าดีจีอ่ะดีสุดตอนนี้นะถ้าถ้ามันมีมีหลังขวาหลังนึงใช่ไหมหลังนี้หลังนึงที่อยู่ในเมืองหลังดีจีอ่ะน่าจะดีสุด
นะลุงออกหน้าออกข้างหน้าขึ้นเขาเลยอ่ะ
ใช่เพราะว่ามันเขามันโกงอ่ะเขาดีจีเพราะว่ามันไม่มีต้นไม้เยอะอ่ะมันเหินเรื่อยมันเหินเรื่อยๆได้อ่ะเหินถ่วงเวลาตำรวจได้อ่ะถ้ามันที่นี่มันชนอ่ะ
เจ้าอ่ะ
ก็เหมือนที่กูไปเล่น เอส ดี ของไอ้เฮียบอลมาก็คือสิ่งที่เหนื่อยที่สุดคือเขานั่นแหละไอ้เฮีย
ใช่ใช่ลุงใช่ที่นี่เขาก็เขาก็เกมยากครับลุงเหินไปเรื่อยๆเขาเกมยาก
แต่ประเทศกูมันยากไงเล่นเขาอ่ะ
ได้เขาต้องเป็นรถเฉพาะ
พาหลงใช่ไหมเนี่ย
เดี๋ยวขึ้นหน้าก็เขาแล้วเลี้ยวขวาเข้า
โอ้โหจัด
โอ้โง่จัดเลย
ได้อยู่ได้อยู่
ไม่ดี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 
นี่ก็ไม่ดีเหรอ
ไม่ดีพี่
ดีดีพี่ต๊อดดีจัด
ไม่ดี
บอกว่าดีจัด
ไม่ดีไม่ดี
เนี่ยผมอยากได้หลังเนี้ย
ไม่ดีตอส
เอาไปเลยพี่เอาไปเลยไปเลย
ไม่ดี
ไม่ดีหรอ
ไม่ดี
เอาไปเลยพี่ดีดี
โอเคครับเดี๋ยวค่อยไปถามลุงก็ได้มันไม่ดียังไงแล้วก็มีอีกตรงลงตรงเลเบล
ไปดูเด็กไปดูเด็ก
เอลุงเลเบลบนอ่ะไอ้ตรงครับแถวสอน
นำเลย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 
นอกเมืองเลยเหรอ
อยู่ตรงเนี้ยพี่ไอเลเบลวอตอะ
ไปเด็กนำเด็กนำเด็ก
หลักอะ
ไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวออกไปทางเส้นนี้